สวัสดีครับกลับมาที่
Centre is ram jam full to the gunnels for the final of the women's one hundred meters backstroke.
Aquatic Center กันต่อ ครับ เป็นการแข่งขันว่าย น้ำกรรเชียงหญิงร้อยเมตรนะครับผม แล้วเราก็มาเป็น
These athletes right in the spotlight here.
นักว่ายน้ำจากฟินแลนด์นะครับ
Let's take a look who's going to be taking part then.
อยู่รุ่นที่สี่เหมือน เดิมชื่อว่าทูรีทามี่นะครับ
Lane four, Finland.
นี่ครับมาแล้ว ขอเรียกสั้นๆว่าทัมมี่
Real strength required.
การว่ายกรรเชียงต้องเตรียมตัวที่ใต้น้ำนะครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ ตีใต้น้ำแล้วก็ว่ายครับยาวๆครับ
The twenty-five meter mark approaches.
กรร เชียง กรรเชียงหรือกุนเชียงไม่รู้ตอนนี้มา
Pulling hard through the water at twenty-five meters.
กรรเชียงว่ายไปแล้วครับ มาครึ่ง ทางแล้ว
Good strength in the stroke.
อยู่ที่สี่ห้าอยู่สี่ห้าสี่ห้าเข้าที่สี่เข้าที่ห้าเข้าที่สี่ เข้าที่ห้าเข้าที่สี่เข้า
We approach the midway point.
ที่ห้าสามแล้ว
A strong turn essential.
สามแล้วสามแล้ว ไปต่อไปต่อไปต่อสี่แล้วสี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด มาต อนนี้ต้องกลับตัวใต้น้ำครับ
fifty meters gone, and that's absolutely perfect.
เรามาต่อ
In first place, Australia.
ตอนนี้ครับอ่าสิบเมตรสุดท้ายครับ
U S A second place.
ไม่มันวิ่งมัน มันมันว่ายช้าอย่างนี้เฮ้ย
In third place, Mexico. Now as they go into the final twenty-five,
เฮ้ยมันว่ายช้า มันว่ายช้า
the athletes burning in the muscles.
เฮ้ย อยู่ดีมันว่ายช้ากดผิดหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วที่ห้าแล้ว
The last few meters, gold U S A,
สี่แล้วโอ เค สี่ที่สี่ที่ สี่ที่สี่ก็ยังดีที่สี่เอ
silver for Australia. New Zealand take the bronze medal.
อที่สี่ แต่ไม่ได้เหรียญ <laughs> โอ้โห
Finland disappointed.
มาครับเกิด อุบิเหตุเล็ก
Well, that was all right.
น้อยครับตอนตีตัวใต้
Not the best performance this athlete's ever gonna put in.
น้ำ
Always a thought that they weren't gonna be quite up with the pace.
แต่ไม่เป็นไร ครับมาสู้กัน ใหม่ครับ แล้วขอบคุณที่รับชมครับ
They're